อนันดาเซอร์ไพรส์ภรรยาฉลองครบรอบแต่งงาน 2 ปี โรแมนติกทุกช็อตอนันดาทำเซอร์ไพรส์ภรรยาสุดที่รัก ณัฐ ณิชชา ครบรอบแต่งงาน 2 ปีริมทะเลกระบี่ สถานที่เดิมที่แต่งงาน เป็นคู่สามีภรรยาที่โรแมนติกมากตั้งแต่ยังไม่แต่งงานสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่ออนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม กับภรรยาสุดที่รักดีไซเนอร์สาวคนเก่งณัฐ ณิชชา แม้จะหลังวิวาห์แล้วบอกเลยว่าความหวานความโรแมนติกไม่มีแผ่วเลยจริงๆ และยังมีมากขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วย ล่าสุดอนันดาสามีสุดหล่อได้ทำเซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยการจองห้องพักที่ทะเลกระบี่และตกแต่งอย่างโรแมนติกด้วยภาพวันแต่งงาน เป็นการฉลองครบรอบแต่งงาน 2 ปี ซึ่งเจ้าตัวได้ลงภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า "Love you the mostest my monkey Big thanks to janchonchaya @thetubkaakkrabi for always making our special days perfect. We had our wedding here, we had our first and second anniversary here and many more to come. ภาพแต่ละช็อตนั้นบอกเลยว่าหวานเต็มเฟรมมากๆ จนแฟนคลับต่างลุ้นข่าวดีมี baby เร็วๆ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ